สวัสดีครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในรายการกูไม่มีอะไรทำครับ <laughs> พี่ไม่มีอะไรทำจริงๆนะเว้ยเออเพราะว่าในหนึ่งอาทิตย์อะพี่จะลงคลิปสามคลิปครับแล้วก็คลิปเล่าเรื่องอะพี่จะลงสองคลิปครับผมเออแล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งครับที่พี่ต้องลงแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่จะทำอะไรดี react คนสร้างบ้านนี่คือกูเลิกทำแล้วครับผมพี่พี่ไม่ทำแล้วโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะครับการวิวัฒนาการของโปเกมอนนะครับผมหลังจากที่คลิปก่อนนะครับที่พี่ได้ทำไปเป็นการวิวัฒนาการของดิจิมอนนะคือคลิปนี้ตั้งใจอะพี่พี่จะทำเอาไว้ลง TikTok เฉยๆเว้ยคือไม่ได้กะจะลง YouTube หรอกเอาจริงนะอ่ะก็ก่อนที่จะไปดูนะครับพี่ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้พี่ไม่ได้จะมาให้ความรู้หรืออะไรนะครับผม อ่าตัวแรกของเรานะครับก็จะเป็นโปเกมอนกบเออมันก็คล้ายกับกบอะนะแต่มันเป็นโปเกมอนแบบประเภทพืชครับอ่าเป็นประเภทพืชแล้วก็พิษอ่าแพ้ก็หลักๆเลยคือไฟกับน้ำครับผมโปเกมอนตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนตัวที่สี่ครับของซาโตชิถ้าพี่จำไม่ผิดนะเออคือซาโตชิจับมาเป็นโปเกมอนตัวที่สี่ครับผมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไอโปเกมอนพวกนี้มันเป็นโปเกมอนพื้นฐานเว้ยเออมันจะมีสามตัวครับผมมันจะมีฟูจิกินางเงะนะครับแล้วก็ไซริกามิแล้วก็คิโตคังเงะอ่ามีสามตัวนี้ครับผมเป็นโปเกมอนพื้นฐานที่เวลาที่ใครที่อยากเป็นเทรนเนอร์พออายุสิบขวบปุ๊บก็ต้องมาเลือกครับอ่ามาเลือกที่ด็อกเตอร์อะไรสักอย่างก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นคือซาโตชิมันตื่นสายครับผมอ่ามันก็เลยได้ปิกาจูครับมาเป็นโปเกมอนตัวแรกของมันครับซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้อยากได้ปิกาจูนะเพราะว่าสมัยก่อนปิกาจูมันดื้อมากครับผมเรามาดูร่างต่อไปดีกว่าครับผมนี่ครับผมก็จะเป็นฟูจิกิโซนะครับผมโอ้โหก็มันก็ไม่ไม่ต่างอะไรจากเดิมนะครับผมแค่แบบมีใบไม้งอกออกมาแล้วก็น่าจะดุกว่าเดิมนะครับผมมาดูตัวต่อไปนี่ครับผมฟูจิกิบานะโอ้โหพอมันวิวัฒนาการปุ๊บกลายเป็นแบบว่ามีต้นมะพร้าวงอกอยู่ข้างหลังครับ เฮ้ย <laughs> แต่มันมันโหดนะตัวนี้มันโหดมากเลยนะเว้ยเออมันใช้แบบลำแสงอะไรสักอย่างอะไรพี่จำไม่ได้แล้วอ่าแล้วก็ดูคุณสมบัติพิเศษเขียวชอุ่ม อะไรอะ <laughs> คุณสมบัติพิเศษเขียวชอุ่มนี่คืออะไรวะโอ้โหนี่ไงมาแล้วไงร่างเนี้ยแหละที่พี่ได้บอกคือกูไม่รู้จักด้วยว่าพี่ไม่เคยเห็นเลยเว้ยเออเพิ่งมาเห็นในเว็บนี้แหละน่าจะเป็นภาคใหม่ๆนะเป็นเมกาฟูจิกิบานะนะผมมีเมกาด้วยร่างเมกานี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับดูครับมีอะไรอีกไหมโอ้โหอะไรวะเนี่ยร่างเฮียอะไรวะเนี่ยมันกบอะไรวะ <laughs> นี่มันกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ยฟูจิกิมานะร่างกิกาแม็กคืออะไรวะมันคือภาคอะไรวะเออใครมีความรู้ก็น่าบอกพี่ได้นะคือพี่ไม่เคยดูเลยนะโอ้โหร่างนี้ไม่เคยเห็นเลยนะบอกตามตรงเลยอ่าอันนี้ก็เป็นคิโตคังเงะนี่ก็จะเป็นโปเกมอนพื้นฐานเหมือนกันนะครับผมเป็นโปเกมอนหลักซึ่งซาโตชิก็ไปจับมาเหมือนกันนะครับผมตอนนั้นที่โดนเจ้าของเก่าทิ้งครับแล้วก็ร่างกายค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับผมแล้วก็ไฟที่หาของมันนี่มันจะบ่งบอกถึงสุขภาพของมันด้วยนะเออถ้าแบบไฟมันอ่อนก็คือมันสุขภาพไม่ดีอะเออคือมันจะอ่อนแอครับผมแต่ว่าถ้าแบบไฟมันลุกขึ้นอย่างเงี้ยคือมันมันจะโกรธครับผมมันจะมีพลังเยอะครับผมมันดูที่มาที่ไฟได้ครับซึ่งซาโตชิก็ไปเจอครับได้ไปนอนอยู่ที่ภูเขาครับแล้วซาโตชิก็จะไปจับมาครับแต่ตอนแรกจับไม่ได้แล้วปิกาจูก็ไปถามครับว่าเอ้ยทำไมแบบไม่ให้จับล่ะเออแล้วมันก็บอกว่าอ๋อพอดีฉันรอเจ้าของเก่าอยู่นะสินี่ <laughs> มันไม่ได้พูดอย่างนี้นะ <laughs> แล้วก็มาร่างที่สองครับลิซาโดนี่โอ้โหแล้วไฟก็แล้วก็แต่ละร่างครับไฟมันก็จะมีสีที่เข้มขึ้นนะครับผมนี่ร่างต่อไปเนี่ยผมก็เป็นลิซาดอนโอ้โหเป็นโปเกมอนที่ผมชอบมากเลยนะครับผมก็เป็นโปเกมอนแบบเหมือนมังกรนะครับมันคล้ายๆกับมังกรนะแต่ไม่รู้ว่ามันใช่มังกรหรือเปล่านะมาดูตัวต่อไปดีกว่าครับผมนี่เห็นโฉมี X ด้วยอะไร X X วะ นี่ครับผมโอ้โหเมกาลิซาดอน X คืออะไรวะกูไม่เคยเห็น <laughs> โอ้โหแล้วดูพลังดิเดี๋ยวเรามาเทียบพลังกันดีกว่าครับโอ้โหพลังก็ค่อนข้างต่างนะคือมันโกงมากเลยดูดิเยอะกว่าทุกค่าเลยนะพลังโจมตีโจมตีพิเศษโอ้โหความเร็วแล้วมีความเร็วด้วยผมไม่รู้นะเว้ยเดี๋ยวผมต้องแบบกลับไปดูแล้วว่าว่าว่ามันคืออะไรนะนี่คุณสมบัติพิเศษกรงเล็บแข็งแรงมันก็น่าแข็งแรงอยู่นะมาดูตัวต่อไปฮะ เมกาลิซาดอน Y เฮ้ยมี X มี Y ด้วยเลยอะไรวะแกน X แกน Y หรือเปล่า <laughs> คุณสมบัติพิเศษคือเรียกแดด <laughs> คุณสมบัติเฮียอะไรวะเรียกแดดเฮ้ยแต่มันเท่ว่ะตัวเนี้ยเท่ว่ะโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเฮียมันคือตัวอะไรวะเฮ้ยแต่อันนี้มันเท่ดีนะมันเหมือนแบบไดโนเสาร์ ก็ซิล่า ก็ซิล่าไฟ เออแต่ว่าเท่าเท่าที่ผมสังเกตมานะสองตัวที่ผ่านมาร่างกิกาแม็กเนี่ยคือตรงมันจะมีไอ้นี่เวกแบบก้อนเมฆแดงๆอะรอบรอบก้อนเนี่ยเออมันคืออะไรวะกลับไปดูแล้วแต่ว่ามันน่าจะใช้เวลานานน่าดูเลยนะการจะดูถึงภาคเนี้ยนะเซริกาเมะอ่าซึ่งเซริกาเมะนี่ก็อย่างที่บอกครับผมมันเป็นโปเกมอนพื้นฐานครับผมตอนแรกถ้าสมมติเราเล่นเกมในเกมบอยมันก็จะมีสามตัวนี้นะครับผมมาให้เลือกนะในภาคแรกนะนี่ครับผมเซริกาเมะเซริกาเมะก็เป็นโปเกมอนเต่าครับซึ่งซาโตชิตอนแรกที่ไปเจอนะครับผมมันเป็นแบบพวกแบบอันธพาลครับไอ้พวกเนี้ย <laughs> มันเป็นแบบโปเกมอนเล่ร่อนครับอันธพาลคอยแบบแกล้งชาววงชาวบ้านครับคอยเอาสีแม่งไปพ่นกำกำพงกำแพงอะเออเป็นโปเกมอนอันธพาลครับสมัยก่อนที่มันจะใส่แว่นครับมันจะมีแว่นของมันอยู่ครับแล้วโคตรเท่เลย <laughs> แล้วก็ร่างที่สองก็เป็นคาเมลครับ โอ้ก็เริ่มมีเขี้ยวแล้วแต่แต่ร่างสองผมชอบนะผมชอบมากเลยคือมันเท่มากครับร่างสองเนี่ย ร่างที่สามครับนี่คาแม็กก็เริ่มแบบมีปืนใหญ่ขึ้นมาครับผมเป็นโปเกมอนกระดองเป็นโปเกมอนเต่าแหละนี่มีปืนใหญ่ด้วยแล้วก็มาดูร่างนี้ครับผมเมกาคาแม็กไม่ใช่มันเท่ไหมเออซึ่งดังที่ผมเคยเห็นมาร่างนี้ผมเคยดูในเอ่อในช่อง YouTube มานะขออธิบายมาครับว่าร่างนี้มันสามารถแบบชาร์จพลังแล้วก็ยิงได้ไกลถึงสิบกิโลเลยนะเอออันนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะอ่ะมาดูร่างโอ้โห อันนี้มัน มันเหมือนแบบไอ้นี่เลยเว้ยแบบเรือดำน้ำอ่ะใหญ่ๆเห็นไหมแบบดูดิมีปืนใหญ่อะไรไม่รู้โคตรเยอะเลยอ่ะโอ้ยร่างนี้แม่งเฟี้ยวด้วยว่ะโอ้โหส่วนสูงยี่สิบห้าเมตรคุณสมบัติพิเศษน้ำเชี่ยวคืออะไรวะน้ำเชี่ยว <laughs> อันนี้คือมันมันเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าแล้วเขามาแปลไทยป่าวะเดี๋ยวอ่านคุณสมบัติพิเศษนี่น้ำเชี่ยวเวลาที่ เอช พี ลดพลังของท่าประเภทน้ำจะแรงสูงขึ้นอ๋ออันนี้มันคือไอ้นี่ป่าวะเกี่ยวกับเกมหรือเปล่าวะไอ้คุณสมบัติพิเศษอันเนี้ยอ่ะโอเคโปเกมอนตัวนี้นะครับผมก็เป็นโปเกมอนตัวที่สองนะครับหลังจากที่ซาโตชิได้ปิกาจูมานะครับผมก็ไปจับตัวนี้มาครับผมด้วยความที่ตอนแรกก็ไปจับแบบโง่ๆครับแค่แบบปาปาบอลไปเฉยๆครับไปจับครับ <laughs> แล้วผมก็ได้มาครับผมนี่ตัวนี้เลยตัวหนอน แต่พอมันวิวัฒนาการมาปุ๊บก็กลายเป็นทานเซลอ่าพอในในตอนที่สามมั้งกลายเป็นทานเซลพอตอนที่สี่อ่ะนี่กลายมาเป็นตัวนี้ครับผมบัตเตอร์ฟรีเออถ้าจำไม่ผิดนะคือสมัยก่อนผมชอบดูครับเรื่องโปเกมอนเนี่ยนี่บัตเตอร์ฟรีก็เป็นโปเกมอนผีเสื้อครับผมน่ารักน่ารักโหดนะซาโตชิใช้โหดมากเลยตัวนี้แล้วโอ้โหมีแล้วนะครับผมร่างนี่เลยครับร่างกิกาแม็กนี่มันคือมันมันมันทำยังไงถึงมันจะได้วะเกียร์ผมมาตัวต่อไปต่อไปก็เป็นโปเกมอนหนอนครับแต่ว่าตัวนี้มันวิวัฒนาการมากลายเป็นสเปียร์เว้ยเออผมจำได้ผมชอบสเปียร์ครับนี่กลายเป็นนี่ก่อนครับผมโคคูนอ่าแล้วก็กลายเป็นสเปียร์ครับนี่สเปียร์ผมโคตรชอบเลยเท่มากโอ้โหเฮ้ยมีร่างเมกาด้วยเหรอเฮ้ยมีร่างเมกาด้วยเท่ว่ะมันคล้ายแบบเหมือนหุ่นยนต์ Roblox นะเฮ้ยแต่มัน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 เท่จริงร่างนี้เท่จริงโอ้โหเป็นโปเกมอนตัวต่อนะแล้วก็คุณสมบัติพิเศษปรับตัวง่ายตัวต่อไปครับผมป๊อปโปป๊อปโปนี่ก็เป็นโปเกมอนของซาโตชิเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวที่เท่าไหร่อืมแต่ซาแต่ซาโตชิใช้บ่อยครับตัวนี้แล้วก็วิวัฒนาการกลายเป็นพีเจียนแล้วก็มานี่ตัวหนึ่งอันนี้คือจะเป็นโปเกมอนที่ร่างสุดท้ายคือตัวตัวใหญ่นะคือตัวแม่งโคตรใหญ่เลยคือคนสามารถขึ้นมันมันขึ้นไปขี่ได้ครับตัวนี้โหร่างต่อไปก็มีแบบเบก้าด้วยเหรอเฮ้ยอันนี้เท่ว่ะอันนี้เท่แล้วสีสวยด้วยนี่โคลัตต้าโคลัตต้าก็เป็นโปเกมอนของซาโตชิเหมือนกันครับผมของซาโตชิก็มีนะตอนนั้นแต่ซาโตชิมันมีอีกร่างหนึ่งเว้ยมันไม่ใช่ร่างนี้นะเออมันมีอีกร่างหนึ่งเป็นร่างวิวัฒนาการครับผม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยร่างเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> โคลาต้าร่างอโลล่าคืออะไรวะโปเกมอนความมืดเหรอเออประเภทความมืดครับผมนี่ครับผมลัตต้าก็ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นโปเกมอนของของซาโตชิครับซึ่งตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดคือเอาไปแลกกับกับบัตเตอร์ฟรีมั้งเออแต่พอตอนหลังก็คิดถึงครับคิดถึงโปเกมอนตัวเก่าครับก็เลยเอากลับคืนมาครับโอ้โหอันนี้ก็คือร่างอโลล่าครับของลัตต้ามันคือร่างอะไรวะมันมีแบบหลายร่างแล้วมันเป็นแบบวิวัฒนาการแบบเกี่ยวกับพวกความมืดแน่เลยนะอ่าแล้วก็ตัวนี้ครับผมอาโบอาโบก็เป็นโปเกมอนของพวกแก๊งล็อกเก็ตนะเออแต่ว่ามันวิวัฒนาการกลายเป็นอาบ็อกนี่ตัวนี้เห็นปะที่แก๊งล็อกเก็ตชอบใช้เคยเห็นไหมอาบ็อกอาบ็อกใช้เข็มพิษนี่อาบ็อกผมก็ชอบเลยตอนนั้นอะแก๊งล็อกเก็ตนี่แล้วก็ปิกาจูครับอ่ะแต่ว่าทำไมมันไม่ได้เขียนปิกาจูเขาเขียนว่าพิคาชูเออตกลงมันชื่อพิคาชูหรือวะแล้วกูเรียกผิดมาตั้งนานว่าปิกาจูนึกว่าไงวะ <laughs> หรือว่ามันเรียกได้สองแบบวะนี่ปิกาจูครับผมก็เป็นโปเกมอนตัวแรกของซาโตชิครับผมซึ่งซาโตชิมันก็ไม่อยากได้หรอกไอปิกาจูเนี่ยตอนนั้นอะแต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นมันตื่นสายครับตื่นสายมาแล้วก็แบบโปเกมอนที่มันจะต้องการคือหมดแล้วครับก็เหลือปิกาจูตัวเดียวแล้วตอนนั้นปิกาจูคือมันแสบมากครับมันแสบจริงๆมันซนครับโดยปกติแล้วโปเกมอนทั่วไปคือจะไปอยู่ในในมาสเตอร์บอลใช่ไหมแต่ว่าปิกาจูคือมันไม่อยากอยู่ครับ <laughs> มันไม่อยู่ครับโอ้โหมีปิกามีปิกาจูร่างอันนี้ด้วยว่ะไอฮากิกาแม็กตัวอะไรก็ไม่รู้ปิกาจูตัวใหญ่ๆผมว่ามันน่าจะตัวใหญ่มากเลยดูความสูงดีใช่ปะโอ้โหแล้วก็ข้างหลังแบบเหมือนมันรวมสายฟ้าไว้ตรงที่ห่างอะเนอะเออร่างนี้ผมไม่เคยเห็นครับ ตกลงมันชื่อปิกาจูหรือพิกาชูว่าแต่ผมขอเรียกปิกาจูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมชินอ่าแล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นไลชูเอ่อร่างวิวัฒนาการจากปิกาจูนะครับผมแต่โปเกมอนของซาโตชินี่คือมันมันไม่วิวัฒนาการนะครับผมถามว่าทำไมอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าทำไมการที่จะวิวัฒนาการกลายมาเป็นไลจูได้เนี่ยคือมันต้องใช้หินอะไรสักอย่างนะหินหินพลังงานไฟฟ้าอะไรสักอย่างนี่แหละผมเออครับมันต้องใช้อันนั้นนะอ่าตัวนี้คือตัวอะไรวะ <laughs> ไลจูร่างอโลล่าไปคืออะไรวะไม่เคยเห็นเลยวะร่างนี้มันเบลดีวะนี่ครับผมอันนี้ก็เป็นโปเกมอนที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะครับผมคือแซนโอ้เดี๋ยวรอมาดูร่างวิวัฒนาการนะคือมันเท่มากเลยครับ นี่เอ๊ะไม่ใช่อันนี้มันแซนร่างอโลล่าว่ะตัวต่อไปครับผมนี่ร่างนี้ครับผมที่ผมชอบคือแซนแพนแต่ผมผมเรียกว่าแซนพันนะเว้ยเออแซนพันเออตรงมันชื่อแซนแพนใช่ไหมนะกูกูเพิ่งรู้นะ <laughs> กูก็เรียกแซนพันมาตลอดเลยนี่ผมก็เป็นโปเกมอนคล้ายๆตัวเม่นนะแล้วก็มีกรงเล็บ เท่มากตัวนี้ผมโคตรชอบเลยอะ ชอบจริง โอ้โหร่างนี้เท่กว่าว่ะร่างอโลล่าได้เท่กว่าว่ะ โหโคตรเท่เลยเป็นน้ำแข็งนะอ่าแล้วก็มาเป็นโปเกมอนพูลินนะครับผมซึ่งพูลินนี่จะเป็นโปเกมอนที่จะปรากฏในภาคแรกๆครับผมแล้วก็ชอบร้องเพลงร้องพอร้องเพลงปุ๊บคนอื่นก็จะหลับครับใช่ป่าวว่าใช่ตัวนี้ป่าวว่าใช่ดีพอร้องหลับปุ๊บมันก็จะเอาปากกาครับผมไปเขียนหน้าเว้ย <laughs> เออมันน่ารักมากเลยเว้ยตัวเนี้ยพูคูลินนะครับผมเป็นร่างวิวัฒนาการมีทั้งเพศผู้เพศเมียเหรอแล้วมันต่างกันยังไงเพศผู้เพศเมียซูแบ็กเป็นโปเกมอนค้างคาวครับผมกลายเป็นโกแบ็กอ่าก็จะใช้แบบพลังคลื่นเสียงอันนี้ดิกด้าคือตัวมันมีแค่นี้ป่าวะเออคือผมก็เห็นมามีตัวแค่นี้ข้างล่างมันมีตัวป่ะก็ไม่รู้นะ <laughs> มันมีแต่หัวมั้ง <laughs> เป็นโปเกมอนตุนครับโอ้โหมีร่างนี้ด้วยเหรอวะอโลล่า นี่วิวัฒนาการปุ๊บกลายเป็นสามหัวเฮ้ย ร่างเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> มีผมเลยเฮ้ย เอ้ยเอาจริงดิอ๋อเออเนี่ยมันมีผมอยู่เว้ยเห็นปะมีผมเหมือนยอมหญ้าเออแล้วพอมันวิวัฒนาการปุ๊บผมยาวครับเอ้ยเอาจริงดิที่ออกแบบอย่างนี้เลย <laughs> คุณสมบัติพิเศษผมหยิก <laughs> โอ้โหผมอยากโตก็แต่ละคนได้คืออันนี้น่าจะเป็นพ่อแม่ลูกนะเอออันนี้น่าจะเป็นแม่นะผมยาวอันนี้พ่ออันนี้ลูก <laughs> อ่านี่ว่าโปเกมอนเนียสเนียสนี่ก็เป็นโปเกมอนเอ่อของแก๊งล็อกเก็ตนะครับผมก็เป็นโปเกมอนที่ตัวแรกตัวเดียวหรือเปล่าที่พูดภาษามนุษย์ได้นะโปเกมอนเนียสตัวนี้คุณสมบัติพิเศษเก็บของครับ <laughs> มันเป็นเหมือนบ่อยหรือเปล่าวะโอ้โหเนียสร่างแล้วนั่งอโลล่าเนียสร่างแห่งความมืดครับผมเฮ้ยอันนี้ร่างเฮียอะไรวะเนี่ยเนียสร่างอะไรอะ กากาลาคืออะไรวะ ประเภทโลหะเลย เฮ้ยเป็นโอ้โหอันนี้ไม่เคยเห็นครับเนียสร่างอะไรก็ไม่รู้โอ้โหอันนี้หนักเลย <laughs> เนี่ยร่างกิกาแม็กครับแต่ว่ามันเป็นแบบโอ้โหทำไมตัวกับตัวมันยาวขนาดนั้นวะไอ้เหี้ยแปลกว่ะอันนี้แปลกๆ <laughs> อ่าอันนี้ก็เป็นร่างวิวัฒนาการของเงี้ยปกตินะผมเป็นเปอร์เซียนะเป็นโปเกมอนของหัวหน้าแก๊งล็อกเก็ตนะโอ้โหอันนี้แม่งร่างนี้แบบไม่เท่เลยหน้าแม่งอ้วนจัด <laughs> โกดักนี่ก็เป็นโปเกมอนน้ำครับแต่ว่ามันมีพลังจิตด้วยนี่หว่าใช่ปะเออมันสามารถใช้พลังจิตได้นะแต่ทำไมมันมันไม่ขึ้นวะเออก็โหดนะแต่พอวิวัฒแต่มันต้องวิวัฒนาการนะครับถึงจะโหดตอนแรกมันจะเป็นโปเกมอนแบบอ่องๆอ่ะเออเออนะโกดักเนี่ยเป็นโปเกมอนอ่องๆครับแต่พอมันวิวัฒนาการกลายเป็นโกดักนี่คือแบบเท่มากนี่แล้วก็แมนคีตัวนี้มันชื่อมังกี้ไม่ใช่เหรอวะไอโปเกมอนลิงตัวเนี้ยเออเพราะว่าเป็นโปเกมอนที่ซาโตชิจับมาเหมือนกันครับตัวนี้ใช่ป่าวะเออใช่แหละจับมาพุ่มแล้วก็วิวัฒนาการครับผมกลายเป็นตัวนี้ครับโอโคลิซารุเออโอโคลิซารุเป็นประเภทลิงหมูลิงบวกกับหมูเออเออว่ะไอ้เหี้ยตัวนี้มันก็เป็นหมูนี่ว่ะเคซีนี่ก็เป็นโปเกมอนใส่พลังจิตแล้วก็วิวัฒนาการกลายเป็นยุนเกเลอร์ นี่ก็เป็นใช้ช้อนครับใช้ช้อนพลังจิตนี่แล้วโอ้โหมันมีสามร่างเหรอวะเออใช่มันมีสามร่างนี่ว่ะแล้วก็มาอีกร่างโอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ร่างเหี้ยแล้วเนี่ยร่างพระบิดาเลยแต่จริงมันต้องเขียนว่าฟูดินร่างพระบิดานะตัวเนี้ย <laughs> ร่างพระบิดานะอันเนี้ย โอ้ยนี่ผมแล้วก็ตัวนี้เป็นโปเกมอนที่ผมชอบเป็นหนึ่งตัวนะครับผมวันลิกกี้ก็เป็นโปเกมอนแบบสายกายภาพครับธาตุดินจอมพลังพอวันวิวัฒนาการกลายเป็นซีแขนผมโคตรเท่โคตรชอบเลยนี่เป็นเหมือนโปเกมอนมวยปั้มมันนะโอริกี้แล้วก็เป็นไคลิกี้นี่สี่แขนเฟี้ยวจัดโอ้โหมันมีร่างนี้ด้วยเลยวะกิกาแม็กอันนี้มันเหมือนไอ้นี่เลยว่ะโฟอาร์มอะโฟอาร์มในเบนเทนอะ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันมันเยอะมากเลยนะดูดิเห็นปะ คือแบบมันมีเยอะมากครับผมดูหลายตัวเลยเอ้ยอันนี้อะไรอะโพนี่อันนี้มันโพนี่ชัดๆเลยเนี่ยเห็นปะคือมันมีเยอะมากครับผมโปเกมอนแม่งกูดิโหใครก็ใครที่อยากมาดูได้ก็สามารถ มาดูได้แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับผมก็ดูมีเยอะมากครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆครบถ้วนเลยโอ้โหเยอะที่ผายโอ้โหแต่ละร่างเยอะว่ะ โอ้โหดูแคปร่างนี้นะผมมันมันมันมีหลายร่างเหมือนกันนะไอ้กิกาแม็กเนี่ยดูดิหลายตัวเหมือนกันนะก็นั่นแหละใครว่างๆก็สามารถมาดูได้นะครับผมนี่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ขออีกตัวแล้วกันนี่ตัวนี้ครับผมที่ผมบอกผมชอบครับนี่หัวมันจะเป็นสวานเห็นปะมันชื่ออะไรไซดอน อ๋อนี่ไซดอนนี่ตัวนี้โคตรชอบหัวสวานโหเยอะว่ะดูดิโคตรเยอะอะก็นั่นแหละครับผมมาดูได้นะครับผมสำหรับพี่นี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมปิดภาพด้วยสไตล์โอ้โหโคตรเท่ตัวนี้ชอบมากเลยครับผมสไตล์บ๊ายบายยาฮู